สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาดูประตู ประตู ประตูหรือนะ
ประตูบ้านเก่า
ประตูไม้เก่านะคะ <laughs> ประตูขวักปันพือลาว
ประตูลูกกวัก ประตูลูกลูกกวักนี่มันเป็นลูกกวักมันมีลูกกวักกับเป็นรองอะไรแต่นี่ลูกกวักก็เรียก
เป็นประตูไม้สักโบราณนะคะ คือบ้านเขา เป็นบ้านเก่าแล้วเราไปซื้อของเก่ารีไซเคิลแต่ว่าไปเจอไอ้ตัวนี้มานะคะเขาจะทิ้งอยู่แล้ว เราก็เลยซื้อมาในราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกๆนะคะ ดูสภาพแบบนี้ดูดูไม่ค่อยสวยเลยนะคะ แต่ว่า ยังแข็งแรงดีนะคะ เป็นไม้เก่า เนี่ยค่ะ
พวกกินเนี่ยแต่ว่ากินไม่หมด
อืม
ได้เจ็ดสิบแปดสิบปีได้เนาะก็ร้อยปีได้
อืม เกือบร้อยปีแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ ไอ้ไหนล่ะขนาดลุงกับเจ็ดสิบห้าแล้วลุงเจ้าลุงลุงลูกแกนั้นลูกเจ้าของบ้านนั้น
จากนั้นก็เป็นร้อยปี
ลูกของลุงลุงเจ้าของบ้านอะ
ครับเป็นรอเป็นร้อยปี
ลูกเจ้าของบ้านอายุเจ็ดสิบห้าปี แล้ว <laughs> เจ้าของบ้านจริงๆที่เป็นพ่อแม่ของลุงอะ บ้านเนี้ยนะมันร้อยกว่าปีนะคะเนี่ย เราไปเจอก็เลยขอซื้อมาในราคาไม่แพงนะคะ ยังไงเขาก็ทิ้งอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่หลีจะไปล้างนะคะ ล้างออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ คลิปนี้พามาชมของเก่าโบราณนะคะ <laughs>
จะสามารถได้ได้
สามารถขายได้นะคะ เนี่ยพี่หลีขายราคานี้ถ้าล้างดีๆพี่หลีก็ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
พันหนึ่งได้ครับครูนี้
โอ้สองชิ้นนี้พี่หลีขายเป็นพันนะคะ
บาลาอร่อย
บานละห้าร้อยนะคะ เนี่ยสองตัวนี้พันหนึ่งอะ
ความคลาสสิกกับความเก่า
เออ
มันจะเวลานาน
นั่นเลย
ขายสำหรับคนที่เขาชอบนะครับอันนี้
เออขายสำหรับคนที่เขาชอบนะคะ คนที่ไม่ชอบก็โอ้โหแพงจัง
เอาไปตกแต่งเอาไปกันกว้าอะไรได้แต่เอาไป ใช้ปักตัวน่าจะไม่ไม่ work แต่ว่า
อืม
เพราะมันมันมันชำรุดเยอะ แต่เราเอาไปตกแต่งคือแต่งลานเพื่อชีวิตไรได้แต่ง
อืม ไปประ ประดับตกแต่งร้านได้นะคะ
แต่งเอาไปติดกันกว้างอะไร
คนที่ชอบของโบราณเนาะ ของโบราณที่เราได้มาแบบถ้าคนอื่นดูแบบโอ้ขายไม่ได้แต่เราขายได้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปล้างก่อนนะ
เดี๋ยวพาไปล้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ล้างออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไม้สักนะคะ สวยไหมคะ
อันนั้นมีสำนีแหละ
อันนี้มีตำหนิแล้วนะคะ
มันไล่ปีอะไรอย่างว่าแล้ว
แต่เอาไปทำแบบประดับตกแต่ง ร้านเหมือนร้านกาแฟเปิด คาเฟ่เอาไปตกแต่งสไตล์ไม้เก่าอะไรแบบนี้ได้นะคะ นี่ค่ะล้างออกมาสวยมากเลยนะคะ นี่คือไม้สักโบราณอายุมากกว่าร้อยปีแน่นอนค่ะนี่ สวยไหมคะ
ที่เรียมติดไว้ตรงนี้
นี่
เอาก็
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พามาดู ไม้โบราณของพี่ลีนะคะ
ตรงนี้เลย
เดี๋ยวพี่ลีจะเอา นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่องของเราก็มีหลาย ช่องของเราก็มีหลาย คลิป หลาย อี พี เอ้ยหลาย playlist นะคะ ใครชอบคลิปโบราณก็มีของโบราณให้ดูนะคะ ใครชอบคลิปของเก่ารีไซเคิลก็มี ใครชอบคลิปต้นไม้ก็มีนะคะ ฝากทุกๆคลิปที่เราทำด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ เฮ้ยไม่ได้